อู้น้ำมันห่อน
ต้องจำใจ
มันไอ้บ่แข็งบ่พี่
บ่ อืม หอมเลยวะ
อันนี้เที่ยที่เท่าไหร่แล้วนี่
เนี่ย โอ้ย เกิด
คือเป็นบ่ชำนาญ
บ่แม่นมันเจียงมันบ่คือนั่นดิ เม็ดโตนี่เฮาสับผู้ดึงปุ๊โอ้ไข่แตก
ไข่คืออะไรตัวเมีย
อืม
ไข่เน่า
นี่เฮาเทบุ่มดูดินี่นี่เฮียน
มันมีเนื้อบ่นี่
นี่เด้น้ำขามันบ่มีดิ
อันนี้คือหยังนี่มันเป็นเนื้อมันเนื้อมันอยู่บ่
ดองมัน อ๋อต้นสุกดิ จ้ะ
โอ้ยโอ้ยสุกยากตัวนี้
อ๋ออ๋อได้แล้ว
ยังไม่สุก
อ๋อแดงๆอยู่อ๋อมีถุงบ่ นี่ให้สุกแท้ นี่ดิ ออกได้สักนี่ดิบ่เรียบร้อยดิน่ะ
อุ้ยไข่
ไหนไข่มัน
นี่ดิ
มันเป็นตัวแม่บ่
แม่น
ไข่เต็มท้องเลย
แต่ว่าเคยกินไข่เต่าอยู่เด้
นี่บ่กำ โอ้ยอะต้นเต็มท้องเลย
ฮะ
เดี๋ยวเมานี่นี่
บ่แม่นหน่อยๆหลายแล้ว
เฮ้ยพี่มองกินมัน
เอาหยิบได้ไหมล่ะ
สิเบิ่ง
จิ้มได้ไหมล่ะ
นี่เลี้ยงนี่
โอ้อันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วบ่นี่
โอ้แล้วนี่นี่เนี่ยอร่อยเลยลองเบิ่ง เราพร้อมต้องไอ้ผม